ข้าวต้มมัด บ้างก็เรียกข้าวต้มผัด เป็นขนมของกินในวัฒนธรรมข้าวอีกประเภทหนึ่งที่ทำกินกันในแต่ละภาคของไทย ซึ่งมีวิธีการทำที่คล้ายกัน อาจจะแตกต่างกันบ้างในการเติมวัตถุดิบอื่นๆเข้าไป เช่น ภาคกลางจะมีการใส่ถั่วและกล้วยน้ำว้าเพื่อเพิ่มความมัน ความหวาน ความหอมให้กับข้าวต้มมัด รวมถึงวิธีการห่อข้าวต้มมัดที่อาจจะมีวิธีการห่อหรือใช้วัสดุที่แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วข้าวต้มมัดก็จะห่อด้วยใบตองสดก่อนนำไปนึ่ง เพราะจะได้ความหอมจากใบตอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน